สวัสดีครับ ผมนายดำรงชัยเสนานะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัด Phuket วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมในการแมตช์แข่งขันเทนนิสนะครับ Phuket Tennis League นะครับสำหรับชาวไทยทุกท่านนะครับ ในปีหน้าเราก็ยังมีแมตช์นี้อยู่นะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ท่านสามารถจะมาสมัครเป็น member ของ พี ที แอล นะครับ ซึ่งท่านจะมีสิทธิประโยชน์หลากหลายนะครับสำหรับสำหรับตัวท่านเอง ในส่วนของเรื่องของการใช้สนามเทนนิสราคาถูก ในส่วนของเรื่องของการดูแลนักกีฬานะครับท่านจะท่านจะท่านจะมีความสุขว่าสามารถได้มาเจอกับนักเทนนิสระดับนานาชาตินะครับ ที่สำคัญนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สุดยอดครับยิ่งใหญ่นะครับ ปีหน้าคงหวังว่าทุกคนได้คงมาเจอกันนะครับสำหรับนักเทนนิสชาวไทยครับครับสำหรับนักกีฬาเทนนิสที่สนใจนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ สามารถสมัครนะครับในส่วนของเป็น member นะครับของ พี ที แอล นะครับ Phuket Tennis League นะครับ จะได้มีส่วนลดต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์เป็นในส่วนของสมนาคุณต่างๆ มากมาย โดยสามารถดูได้จากในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ Phuket Tennis League ดอท คอม นะครับ ขอบคุณครับ